สวัสดีครับครับกับผมพี่น้องครับพ่อใหญ่ดิษวงประถมบันเทิงศิลป์มาอีกแล้วเด้อเอามาแล้วครับฝากช่อง YouTube พ่อใหญ่ดิษครับ ดิษโฆษกวงประถมบันเทิงศิลป์ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้พ่อใหญ่ดิษเบิ่งเพลงดิษหลายๆพี่น้องครับมื้อนี้จะพาพี่น้องไปไฮ่ไปนาลงทงลงทา ไปไถกบต่อเฟี้ยง เข้าหน้าปลาแล้วพี่น้องครับช่วงนี้บ่มีงาน งานก็ถูกยกเลิกแน่ถูกเลื่อนแน่ช่วงโควิด เอาพี่น้องครับไปไฮ่ไปนาเนาะบ่ได้ไปลำก็ไปนาตัวเนาะปัจจุบันเพิ่นอยู่เทิงเวทีถือไม้เว้าแวะๆไปไฮ่ไปนาไถไฮ่ไถนาเป็นบ่เอาพาพี่น้องลงทงลงทาไปไฮ่ไปนามื้อนี้ หลังจากที่เข้านาปลาแล้วเอาเข้าขึ้นเล้าเรียบร้อยเฮือนพ่อใหญ่ดิษพี่น้องครับเอาบัดนี้ไปขึ้นรถไถเอารถไถใหญ่ไปไฮ่ไปนาไถกบต่อเฟียงพี่น้องครับ นี่คือรถพ่อใหญ่ดิษรถไถพ่อใหญ่ดิษโอ้แดดออกแต่เช้าแท้มื้อนี้เนาะแต่ร้อนแท้เนาะอ่ะนี่รถพ่อใหญ่ดิษครับรถไถซื้อหลายปีแล้วล่ะไถหลายๆไร่หลายนานั่นล่ะห้าหกปีแล้วพาพี่น้องไปนาสะก่อนตรวจเช็ครถก่อนเบิ่งน้ำคราวเดียว จอดไว้โดนแล้ว โอ้ยเบิ่งน้ำแป๊บเดียว น้ำหล่อเย็น ปกติ จอดโดนแล้วพี่น้องไปหน้าแป๊บจะไปหน้าแป๊บน้ำมันเครื่องแป๊บหนึ่งอย่างปกติมันเครื่องกับปกติอ่ะอึบอ่ะพาพี่น้องไปหน้าครับอึบอ่าโอ้แดดแต่เช้าแสงสลัวสลัวมองจอดรถก็ได้อ่ะไปหน้ากันพี่น้องครับบัดนี้ต่ออ่ะถอยรถไปหน้ากันพี่น้องครับตอนนี้นี่ไว้ที่นี่ครับพี่น้องนะครับรถไปให้ไปหน้าก่อนฮอดไฮ่ฮอดนายามไฮ่ไฮ่นาก็ว่ากันเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับเอาพี่น้องร่ำรวยเงินทองโชคดีมีเงินสู่ผู้สู่คนสำหรับพ่อใหญ่ดิษไปไถนาก่อนเด้อสวัสดีครับ